สวัสดีแฟนบอลทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเมียวฟันบอลทีเด็ดบอลจากเมียวนำโชคค่ะ ทีเด็ดวันนี้นะคะ เป็นศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันค่ะ เป็นการเจอกันระหว่างทีมไฟบวกพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั่นเองค่ะ ซึ่งนัดนี้นะคะแข่งที่ทีมของไฟบวกค่ะ เราไปดูกันที่ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของไฟบวกกันก่อนเลยนะคะ สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของไฟบวกนะคะ ชนะมาได้ถึง 3 นัด เสมอ 2 นัดค่ะ ไปดูกันต่อที่สถิติในบ้าน 5 นัดล่าสุดดีกว่านะคะ สถิติ 5 นัดล่าสุดในบ้านนะคะ ไฟบวกนะคะ ชนะมาได้ถึง 2 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 1 นัดค่ะ ส่วนทางฝั่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะคะ สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะคะ ชนะมาได้ถึง 2 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 2 นัดค่ะ และสถิติ 5 นัดล่าสุดของการไปเยือนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะคะ ชนะมาได้ถึง 4 นัด และแพ้แค่ 1 นัดค่ะ ราคาบอลคู่นี้นะคะ เปิดมาที่ทางฝั่งทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ค่ะ เปิดราคาต่อที่ครึ่งลูกและปป จากการวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นและปัจจัยสำคัญของ 2 ทีมนี้แล้วนะคะ พอเมียลองดูการเล่นเลยนะคะ เลยขอมั่นใจไปที่ไฟบวกค่ะ เพราะฉะนั้นคู่นี้นะคะ เลือกรองไฟบวกไปที่ครึ่งลูก มีแน่นอนอย่างน้อย 1 ประตูค่ะ ส่วนสกอร์ที่คาดไว้นะคะ น่าจะจบกันที่ 1 ประตูต่อ 1 ค่ะ ถ้าใครนะคะไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ทีเด็ดบอลจากช่องฟันบอลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทีเด็ดดีๆประจำวันนั่นเองค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ก่อน 5 โมงเย็นนะคะ ส่วนวันนี้เมย์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย